ผมไม่เช่าแล้วนะ
อ่า
ของผมก็ไม่ขายให้
ผมจะอยู่เลย
ผมจะอยู่เลย
อ่า
คุณ อยากจะได้ที่คืนก็มาฟ้องเอา
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่ฟ้องทนายสุริยนต์จนครบ10
อย่างเงี้ย
ปี
ภายใน10 ปีอ่า
ทนายปล่อยจน10 ปีทนายสุริยนต์ก็ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองป่รปักษ์
ครับ นี นี่คือเขาเรียกว่าถ้าจะได้การครอบครองปรปักษ์ในที่ดินต้องบุกเข้าไปครอบครองแบบดื้อๆเลย
ครับ คือพูดง่ายว่า
เออ
ต้องบุกเข้าไปเพื่อเจตนาเป็นเจ้าของ
เออ เป็นเจ้าของเลย
ถ้าอย่างเงี้ยยังถือว่าเช่าถ้าเช่าเนี่ยยังไม่ได้
แต่การบุกเข้าไปเนี่ย
ครับ
ต้อง ไม่เขาจะต้องไม่มาแจ้งความบุกรุกเราด้วยนะ
ครับ
และเขาจะต้องไม่ฟ้องขับไล่เรานะ
ครับ
อ่า
ก็คือต้องสงบ
หรือ ต้องสงบ
แล้วก็เปิดเผ
ครับ
ยก็คือว่า มีคนรับรู้
อืม
นะครับมีคนรู้เห็นมีชาวบ้านข้างเคียงรู้เห็นเขาก็ยอมรับว่าเราทำประโยชน์อยู่ตรงนี้
ครับ อืม ใช่
นะครับ
10 ปี
10 ปี
อ่า
ไม่มีใครคัดค้าน
ครับ
ไม่มีใครมาฟ้องเราไม่มีใครมาไล่เรา
ครับ อืม
มันก็
ได้กรรมสิทธิ์นะฮะ
ได้กรรมสิทธิ์ นะครับนี้
ไอ้กฎหมายตัวนี้นะผมมองว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นพวกดัดไอ้กฎหมายดัดนิสัยไหมดัดนิสัยของผู้ที่มีที่ดินเยอะๆที่ดินเยอะแยะมากมายในประเทศ
ก็ประมาณนั้นนะ
นะฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยนะฮะกฎหมายเรื่องเนี้ยเรื่องครอบครองปรปักษ์เนี่ย
เออ ครับ
มันมีมานานแล้วนะฮะ
อืม
มีมานานแล้ว
อืม
แต่เท่าที่รู้เนี่ย ที่เขาออกกฎหมายมาตรานี้มาเนี่ยก็คือว่า
อืม
เดิมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการครอบครองที่ดินเนี่ยเขาใช้ระบบศักดินา
ครับ อืม
นะฮะเป็นขุนเป็นพญาเป็นอะไรอะฮะ
อืม อืม
เป็นหมื่นเป็นอะไรเนี่ยเขาจะถือศักดินาที่นาเนี่ยไม่เท่ากัน
เอา ครับ อืม
สมมติเป็นขุนเนี่ยถือ 1,000 ไร่
โอ้โหนี่
เป็นพญา10,000 ไร่
ทนายเอกนี่จบปริญญาโทมานะฮะก็อาจจะพูดในเชิงวิชาการนะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้คือที่มา
ถอยหลังไว้นู่นเลยนะ
เดี๋ยวก็จะย้อนมาถึงปัจจุบันนะฮะ
เออเอาเอาเอา
พอคนมีที่เยอะนะฮะมีศักดินาสูงมีที่เยอะ
ครับ อ่า
สมมติเป็นพญานะครับไม่ใช่พญาเทครัวนะครับ
ครับ ชาติที่แล้วเป็นพญาไหมทนายเอก
<laughs> อาจจะเป็นพญาอินทรีครับ
<laughs> เอา
แต่ไม่ใช่พญาเทครัว คือพอมีศักดินาสูงมีที่ดิน เยอะ
ครับ
มีที่นาตามศักดินา
ครับ
ก็เกิดการดูแลไม่ทั่วถึง
อืม น่า
พอดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ย
ครับ
คนที่มีศักดินาน้อยๆหรือไพร่
อืม ครับ
ไพร่นะ
อืมอืม
ไม่สามารถที่จะ
มีที่ดินได้
มีที่ดินทำกินทำประโยชน์ให้ตนเองได้ทำประโยชน์ได้เพียงพอ
ครับ
ก็เกิดการไป บุกรุกหักล้างถางพง
อืม ครับ
นะฮะโดยที่ไอ้เจ้าพญาคนเนี้ย
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถเจ้าพญาคนนี้ก็ไม่สามารถจะทำประโยชน์ในที่ดินให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศได้
บาง บาง อืม ครับ อ่า
นะฮะ
อ่าอ่า
ก็เกิดผลกระทบต่อสังคม
เป็นยังไง ครับ
นะฮะเขาก็เลยเกิดกฎหมายมาตรานี้ขึ้นมา
อืม
ว่าในเมื่อคุณเป็นเจ้าพระยาคุณมีที่ดินเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ดูแลนะฮะคนอื่นเข้ามาครอบครอง
อืม อืม ที่
ถือว่าก็เป็นเรื่องของที่คุณไม่ดูแลเอง
อ่าดัดนิสัยซะเลย
ก็ ดัดนิสัยซะเลย
อ่า
ไอคนนั้นก็ได้ไปพอ10 ปีก็ได้ไป
ครับ ผมถามนิดนึงเนี่ยไอ้ที่พูดมานี่จริงไหมเนี่ย
ครับ จริงๆครับ
อ๋อนะ
ทีนี้
<laughs> โอ้โห เอออ่ะ
พอมาถึงปัจจุบันนะฮะ
ครับ
มันไม่มีการแก้กฎหมายเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ากฎหมายเรื่องนี้มันไม่ได้มีคำว่าสุจริตนะฮะมันไม่ได้มีคำว่าสุจริตคือ
อืม อ่า
ครอบเจตนาครอบครองที่ดิน
อืม
เป็นของตนเองนะฮะสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของ10
อืม
ปี
โอ้อ่า
มันไม่ได้มีคำว่าโดย
สุจริต
สุจริต
อ่า
นะฮะพอมาถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนไป
ครับ
ที่ดินมีราคาสูงขึ้น
อ่าฮะอ่า
นะฮะบ้านเรือนขึ้นกันเยอะ
ครับ
ทีเนี้ยมันก็ คนก็เล็งเห็นถึงผลประโยชน์
ครับ
นะฮะก็กลายว่า
อืม
ใครเผลอ
ก็เสียที่
ก็เสร็จใช่ไหมฮะอย่างสมมติมีทนายยนต์มีที่อยู่แปลงหนึ่ง
อ่า อ่า
สักงานหนึ่ง
อ่า
อยู่สมมติว่าอยู่ตักชายทะเล
อ่า พวกอ่า
ไม่ไปดู
ผมไปดูแน่นอนเพราะผมมีอยู่ที่เดียว <laughs> อยู่แปลงเดียวเนี่ยผมไปดู
ไม่ไปดูผมก็เข้าไปบุกรุกผมก็ครอบครองตลอดเลย10 ปี
เออ เออ อ่า
ได้แล้วผมได้แล้วสมมติที่ทนายยนต์เนี่ยอยู่ชายเล
ครับ เออ
มีมูลค่ามาตั้ง5 ล้าน
เออเกิดผมไม่ไปดูอ่ะผมไม่ไปดูเลย10 ปี
ผมก็ได้เลย
อ่า
ผมก็ร้องศาลผมก็ได้สิทธิ์เลย
นี่
พอมาถึงปัจจุบันพอเปรียบเทียบแล้วกลายเป็นว่า
ครับ อืม
กฎหมายเรื่องเนี้ย
ครับ
เหมือนสอนให้คนเนี่ยโกงกัน
อืม
แย่งกันเอารัดเอาเปรียบกันนะฮะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืมอืม อืมอืม คือมันเรียกง่ายๆคือก็ไปแย่งสมบัติคนอื่นมาเป็นของเราแหละอันเนี้ย
ใช่ อันนี้คือมันใช้กับจุด
ตัวเนี้ย
ถ้ามีการแก้ต้อง
1382นะใช่ไหม
ครับ 1382แพ่งฉะนั้นถ้ามีการแก้เนี่ยก็ต้องมีการแก้เพิ่มไปนิดนึงว่าโดยสุจริต
อ่า ครับ ครับ อืม คือเขาคงห่วงว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันเยอะเพราะบางท่านเนี่ยโอ้โห
มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ
มีที่ดินมากมาย
ครับไม่ทำประโยชน์
นะฮะแต่ไม่ทำประโยชน์นะฮะไอ้ทางนี้ไม่มีเลย
ครับ
ก็เข้าไปทำ
พอไม่ทำประโยชน์นะครับมันก็ส่งผลกระทบ
อ่า
ต่อบ้านเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติคือประเทศก็ไม่พัฒนา
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ก็เลยเป็นการลงโทษ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
เป็นการดัดนิสัยลงโทษซะเลยเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองอ่ะ มีที่ดินก็ต้องไปดูบ้าง
ครับ
นะฮะไปดูแลบ้าง9 ปีไปดูทีก็ยังดีนะ <laughs> อ่า
9 ปีเห็นคนเห็นอยู่ปุ๊บ
อ่า
จะได้ไล่ออก
อาจจะได้ไล่ออกเพราะมันยังครอบครองไม่ถึง10 ปียังไม่ครบตามองค์ประกอบ
ใช่ พอไล่ออกแล้วไม่ออกก็นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
<laughs> ก็อีก10 ปี
<laughs> สุดท้ายเราตายก่อน
เออ เอาไปได้ไหมตกลง ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้นะ
ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้
นะฮะเพราะนั้นก็เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะฮะอ่ะมีอีกคำถามหนึ่งวันนี้
ครับ ครับ
นะฮะคำถามนี้เขาถามว่าเขามีที่ดินเป็นที่ดิน มือเปล่าที่ดินมือเปล่านี่หมายความว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะฮะ
คือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีโฉนดไม่มีสค1ไม่มีนค3 นะฮะได้มา
อืม นสสี่เนี่ยทราบไหมคืออะไร
ก็คือโฉนด
ครับ
นะ
บางท่านเนี่ยท่านฟังไม่ทราบเอ้ยนสสี่คืออะไรจริงๆนสสี่เนี่ยเราดูที่หัวกระดาษของโฉนดเนี่ยด้านขวามือก็จะวงเล็บอยู่
ครับ ครับ ครับ
นสสี่ก็คือโฉนดที่ดิน
นะ ไม่ใช่นางสาวนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นางสาว
นะฮะก็คือไม่มีที่ดินเป็นไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยฮะปรากฏว่าก็ทิ้ง
อืม
ก็เป็นที่ดินที่ตัวเองก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดู
ครับ
นะฮะปรากฏว่าพอผ่านไปสัก 6-7 เดือนอะไรเงี้ยนะฮะก็ไปดูทีหนึ่งนี่พอไปดูปั๊บปรากฏว่ามีคนเนี่ยเอาสิ่งปฏิกูลพวกขยะพวก
ครับ อืม ไปทิ้ง
ถุงพลาสติกพวกศาลพระภูมิเคยเห็นไหม
ครับ
เคยเห็นไหมศาลพระภูมิที่เก่าๆที่ไม่เอาแล้วเนี่ย
เก่าๆหักๆพังๆนะฮะ
ไปวางทิ้งไว้เลย
อืม
เยอะแยะมากมายเป็นภูเขาเลย
กลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกทีนี้
ทีนี้พอใครผ่านต้องบีบแตรเป็น
<laughs>
<laughs> อะไรเงี้ย
อ่า
นี่ นะฮะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
มีคนเคยเล่าให้ผมฟังนะ
ครับ
ไปรถเสียที่อื่นมีเสียเยอะแยะไม่มีไม่เสีย
ครับ
มาเสียตรงไอ้ที่ทิ้งศาลพระภูมิเยอะๆ
อ่า
นะโอ้โห มืดๆด้วยนะ
แสดงว่าตอนที่ไอ้เจ้าของบ้านก็เอาศาลพระภูมิมาทิ้งเนี่ย <laughs> ไม่ได้เชิญออก เอามาด้วย
นะฮะทีนี้เขาถามว่าโอ้โหพอไปเห็นเนี่ยงง แล้ว
อืม
ถามคนแถวนั้นไม่มีใครรับหรอกครับ
ว่าใครมาทิ้ง
ว่าใครมาทิ้งนี่เขาก็เลยมาถามเราว่าไอ้อย่างนี้เนี่ย
อ่า
ไอ้เราจะทำยังไง
ครับ
นะฮะถ้าตอบกันตรงๆนะ
ครับ
ผมก็ต้องบอกว่าคุณก็ไปจ้างรถแล้วก็ไปขนออก
คนออก
<laughs> ขนออกไปซะ
คือถ้าที่เราก็คือที่เรา
นะฮะ
แต่ถ้าเรารู้
คือจริงๆถ้าเกิดไม่มีคนเอาของขยะมาทิ้งเอาอะไรศาลพระภูมิอะไรมาทิ้งเนี่ยนั่นคือการที่มาบุกรุกที่เราแล้ว
อืม
นะฮะเรามีสิทธิ์ที่จะไป
ปกป้อง
ปกป้องสิทธิของเราอยู่แล้ว
ดูแล ดูแลทรัพย์สินของเรา
ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราขนของออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปักป้าย ที่ดินส่วนบุคคล
ไป ครับ
ห้ามบุกรุก
ล้อมรั้วซะ
ครับ ผู้ใดฝ่าฝืนอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่าไปนะก็ถือเป็นการบอกกล่าว
นั่น ครับ
โดยตัวหนังสือ ถ้ายังมีการฝ่าฝืนก็ดำเนินคดี
ครับ
นั่นนะครับ
นี่นะฮะ อ่ะต่อเลย
ครับ
นะฮะเพราะคำถามเราเยอะ นะฮะฮอตนะฮะรายการเรา
อืม อ๋อไม่มีใครโทรมาเลย
<laughs> นะ โอ๊ยยังเที่ยวกันไม่จบ
ครับ
แฟนรายการเนี่ย
ยังเมากันอยู่
ยัง
ยังเมากันอยู่นะครับ
บอกเมาในบ้านนะอย่าเมาข้างนอกนะ
ครับ โทรมาได้นะครับ 419434 นะครับ419434
ฮะ ครับ นี่ก็ถามว่า พี่สาว
ครับ
คือเขาเป็นน้องชาย
อืม
เขาถามว่าพี่สาวเขาเนี่ย เป็นสาวโสด
ครับ
คือไม่มีสามีไม่มีลูก
ครับ
นะฮะคราวนี้เขาเสียชีวิต เขาเลยถามว่าไอ้การที่เขาเสียชีวิตเนี่ยทรัพย์สินของเขาเนี่ย
อืม
มันจะตกกับใคร
อืม
นะฮะ
ครับ
อย่างนี้ถ้า
ก็พ่อแม่
<coughs> เราก็ต้องถามต่อไปว่าเขามี พ่อแม่หรือไม่
มีพ่อแม่ไหมถ้ามี
นะ คือทุกคนมีพ่อแม่หมดหมายถึงว่าถามว่า
ต้องถามว่าอยู่ไหม
<laughs> พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
อืม
นะฮะก็ถ้าพ่อแม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก็เป็นไง
ก็ตกพ่อแม่
ตกพ่อแม่เอาแสดงตัวเขาไม่ได้ ถูกตัวคนที่ถามคือตัวน้องชาย
ตัวใครครับ ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะฮะ
ก็ถูกตัดถูกตัด
ถูกตัดโดยพ่อแม่
ครับคือทายาทมันจะไล่ตามลำดับนะฮะถ้าลำดับนี้อยู่อีกลำดับหนึ่งไม่ได้
ครับ
อ่า
นะฮะแต่มันมีอยู่ในลำดับสามลำ ถ้าบุคคล เจ้ามรดกเนี่ย
ครับ
ถ้าเสียชีวิตเนี่ยพ่อแม่ยังอยู่
ครับ
ลูกก็มี เมียก็ยังอยู่เมียจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะ
ครับ
ก็ยังอยู่แบบนี้เนี่ย
ครับ
ในจำนวน4คนเนี่ยคือพ่อแม่เมียลูกเนี่ยก็คือ
ได้
แบ่งกันเท่าๆกันเลย
อืม
แบ่งกันเท่าๆกันเลยนะฮะ
โดยต้องหั่นสินสมรสออกมาก่อน
หันสินสมรสให้เมียไปก่อน
ครับที่เหลือก็มาแบ่งเท่ากัน
นะฮะ ที่เหลือก็มาแบ่งเท่าๆกันอย่างนี้คือถ้าบุคคลเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ครบ
ครับ
แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้ ไม่มีชีวิตแล้ว
อืม
พ่อแม่ก็เสียชีวิตแล้วลูกก็ไม่มี
ครับ
เมียก็ไม่มี
ครับ
ในอันนี้คือพี่สาวก็คือสามีไม่มี
ครับ
นะฮะ ไอ้อย่างนี้ทรัพย์สมบัติก็ตกกับ เนาะพี่น้อง
พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
ใช่นะฮะ
อืม
พี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกันอย่างนี้ตัวเขานี่มีสิทธิ์ได้ละ
ครับ ครับ
มีสิทธิ์ได้แต่ถ้าในกรณีแรกเนี่ย
สมมติว่ามีพี่น้องสองคน
ครับ
ก็แบ่งคนละครึ่ง
แบ่งคนละครึ่ง
ถ้าอยากได้คนเดียวก็ต้องยิงพี่ให้ตายไปก่อนอีกคนนึง
ทนายเองผมไม่ได้พูดนะครับ <laughs> ทนายเองพูดไอ้เมื่
อันนี้ คุยกันเล่นๆนะ
อต้นรายการนี่แหมมาธรรมะตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนแนวนะจริงๆคืออย่างนี้
ครับ
คือให้ดูว่ามีพ่อแม่ไหม
อืม
ลูกไหม
ครับ
คู่สมรสไหม
ครับ
ถ้ามีบุคคลเหล่านี้แบ่งเท่ากันแต่ถ้าบุคคลเหล่านี้ไม่มี
อืม อืม
ก็ต้องไป ดูที่พี่น้อง
ครับร่วมบิดา
พ่อแม่ ร่วมบิดา
ร่วมบิดามารดาเดียวกันครับถ้ามี
มารดาเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกก็ยังอยู่พ่อแม่ก็ยังอยู่
พี่น้องไม่ได้
เมียก็ยังอยู่
ครับ
พี่น้องทำได้อย่างเดียวครับ
ทำเฉย
ฟังพระอภิธรรม
อืม
กุศลธรรมมา
<laughs>
ที่วัดพอถึง
อืม
แล้วก็พอจุดศพก็เอาดอกไม้จันทร์ไปวางแค่นั้นครับกินข้าวต้ม
ครับทำได้แค่นี้
<laughs> พอนะทำอะไรอื่นนอกจากนี้ไม่ได้นะเพราะเขายังมีทายาทในลำดับที่
อื ม ครับ ลำดับก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ซึ่งทำให้ตัด ตัดสิทธิของเขาในการรับมรดกยกเว้นอยู่ทางหนึ่ง
ถูก ครับ
ยกเว้นว่าเจ้ามรดกเนี่ยทำพินัยกรรม
อ่าใช่
นะครับถ้ามีการทำพินัยกรรมเนี่ยนะครับถามว่า
อ่า
จะยก ให้ทายาทลำดับอื่นได้ไหม
ครับ
ยกให้หลานได้ไหม
ครับ
ยกให้บุคคลภายนอกได้ไหม
ยกให้ทนายเอ็กซ์เลยอย่างนี้
อยู่ดีๆยกให้ผมเลยไม่ได้เป็นอะไรกับผมเลย
เอออย่างนี้
ได้ไหมฮะ
ได้
ได้เพราะว่า
ทำพินัยกรรม
คือพินัยกรรมมันจะมีผลต่อเมื่
ครับ ครับ
อตาย
เมื่อเสียชีวิต
เมื่อเสียชีวิตนะครับพินัยกรรมตราบใดที่พินัยกรรมตราบใดที่เจ้ามรดกยังไม่เสียชีวิต
ฮะ ครับ
นะฮะพินัยกรรมก็ยังไม่มีผล
ครับเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ก็อาจจะเปลี่ยนใจนะฮะอาจจะ
ฉีกทิ้ง
ฉีกทิ้งเขียนใหม่
เออ อ่า
ปีนี้ ไม่พอใจลูกหลานคนนี้ไม่พอใจพี่น้องคนนี้
กับ กับ
ไม่ให้
น่ะ
เอาใหม่
อ่า
พอปีหน้า
พอใจ
พอใจเขียนใหม่พอไม่พอใจเปลี่ยนใหม่
เออ มันเป็นเรื่อง
ใช่
ส่วนตัวส่วนบุคคลเลย
ส่วนบุคคลครับคือ
อ่า
มันก็เหมือนการให้นะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นการให้โดยเสน่หาเนี่ย
ฮะฮะ
คือให้ตอนยังมีชีวิตอยู่
ครับ
นะฮะ แต่ในเรื่องพินัยกรรมมันจะมีผลต่อเมื่อตายเท่านั้น
อืม ครับ
ถ้าไม่ตาย ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ผู้รับพินัยกรรมก็ไม่ได้
คือถ้าให้โดยเสน่หาเนี่ยให้ไปแล้วเนี่ยเรียกคืนไม่ได้ เรียกคืนได้ต้องเขาต้องประพฤติเนรคุณ
ใช่
นะฮะแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เออพอใจทนายเอ็กโอนให้
ครับ
อันนี้คือไม่ใช่พินัยกรรมนะ อันนี้คือให้เลย
ให้โดยเสน่หา
ให้เลย
คือให้ตอนยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่
มีผลตอนมีชีวิตอยู่ก็เรียกให้โดยเสน่หาแต่ไอ้ให้หลังจากตัวเองตายแล้ว
ครับ ครับ อืม
เขาเรียกว่าพินัยกรรม
อ่า
ถ้าทำพินัยกรรมไว้
คือถ้าข้าพเจ้าเสียชีวิตไป
มัน ให้โฉนดที่ดินแปลงนี้ตกกับทนายสุริยนต์
นี่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ มันให้ผมเหรอ
<laughs>
<laughs> นะก็คือ
พร้อมหนี้สิน
<laughs> หนี้สินนี่ไม่รับได้นะ
ไม่รับได้ใช่ไหม
เออไม่รับได้แต่ ก็คือหมดสมบัติหมดแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะ
ครับ
เอามีรับมา1 ล้านแต่มีหนี้สิน5 ล้าน
ก็เจ้า
ก็เอาไปล้านหนึ่งเอาไป
เราก็ไม่ได้อะไร
เอาไม่ได้อะไร
อีก 4 ล้านก็มาเกี่ยวกับเราละ
ไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่ว่าเรารับมาแล้วเราต้องรับผิดชอบใช้หนี้ใช้สินเอาสินส่วนตัวของเราไปชำระด้วยอย่างนี้ไม่ใช่
คือในส่วนหนี้สินเนี่ยก็คือรับผิดชอบไม่เกิน ทรัพย์มรดก ไม่เกินกองทรัพย์มรดกที่มันเหลืออยู่
เออ
ไม่ต้องไม่เกินไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะเป็นเรื่องของที่ผู้ตายก่อไว้ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
อืม อืม
นะครับ
อืมนะ อ่ะอีกสักเรื่องหนึ่งจะทันไหม
ครับ
ทันดินะฮะทันดินี่ก็เขาถามว่าอย่างนี้ เขาเป็นสามีภรรยากันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันมีลูกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ทางภรรยาเนี่ยซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรส กับสามีเนี่ยนะฮะเขาก็มาถามว่ามีลูกอยู่คนหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝ่ายชายเนี่ยต้องการจะเอาลูกไป
ครับ อืม
ต้องการจะเอาลูกไปเลี้ยงเพราะว่า ญาติก็คืออยากจะได้ลูกแหละ
ครับ
ทีนี้ทางภรรยาก็ถามว่าไม่ให้ได้ไหม
ได้ไหมได้
ได้
คือถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้
ครับ
เพราะว่า ตามกฎหมายเนี่ยบุตรเนี่ยที่เกิดโดยภรรยาเนี่ยนะฮะกฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของมารดาหรือของแม่
ครับ ครับ ของมารดา
ยังไม่ใช่ของพ่อ จะเป็นของพ่อได้ก็ต่อเมื่อมีการรับรองบุตรแล้วหรือมีการจดทะเบียนมีการจดทะเบียนสมรส
ของพ่อ ครับ ครับ คือถ้าจดทะเบียนสมรสปั๊บเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย
ใช่แล้วก็ผู้ชายก็มีอำนาจปกครองบุตร
ของผู้ชายด้วย ถูกต้อง
นะครับ
แต่ในกรณีคำถามนี่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้น
ก็
ลูกเนี่ยคือของแม่เลย
ของแม่
นะฮะของแม่เพราะนั้นไม่ให้เขาไปได้นะฮะก็ถ้าเกิดอยากได้ก็คุณต้องไปฟ้องไปจดรับรองบุตรมาซะก่อนถึงจะได้นะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้เดินทางมาถึง
วันนี้ก็
ช่วงเวลาสุดท้ายนะฮะ
หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้าวันอังคาร
ครับ ครับ
17 นาฬิกาโดยประมาณครับสวัสดีครับ
วันอังคาร ครับผม สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางคลื่น FM 95.75 MHz